สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อ กล้อง VR Camera นะครับในครั้งแรกนะครับ ด้วยแอปที่ชื่อว่า IP PRO กันนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสีฟ้าตรงกลางเป็นรูปหมอกนี้นะครับ โอเค ตัวแอป IP PRO นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะคล้ายๆกับตัว VR Cam นะครับ แต่ว่าแอปเนี่ยครับมีความเสถียรมากกว่า ไม่ค่อยจะเด้งหลุดเท่าไหร่นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวแอป IP PRO นะครับ ที่ Play Store นะครับ หรือ App Store นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ก็พิมพ์คำว่า IP PRO นะครับ IP เป็นวรรคแล้วก็ Pro นะครับ พิมพ์ลงไปนะครับ ในที่นี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็เลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้เราดาวน์โหลดเก็บมาไว้ที่เครื่องนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ แอปก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับ เข้ามาที่ Wi-Fi นะครับ นะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi มือถือกับ Wi-Fi กล้องนะครับ Wi-Fi กล้องนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข ตัวหนังสือครับ ไอ พี สี่ และตามด้วยตัวเลขยาวๆนี่ครับ คือชื่อ Wi-Fi กล้องนะครับ ก็ให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับ ไอ ตัว Wi-Fi กล้องนี้นะครับ ให้เราทำการรีเซ็ตตัวกล้อง VR Camera ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอสอนวิธีการรีเซ็ตกล้องอีกทีนึงนะครับ โอเค เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าไป อ่าแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ โอเค เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป ตัว IP PRO นะครับ หน้าแรกที่เข้ามานะครับ ก็จะมีการให้เราลงทะเบียนนะครับ เหมือนตัวแอป VR Camera เลย แต่ในที่นี้เราจะลงทะเบียน หรือไม่ลงทะเบียนก็ได้นะครับ ถ้าลงทะเบียนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Register ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ลงทะเบียนเราก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เราแค่เข้าไปที่คำว่า local ครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเพิ่มกล้องนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ ของตัวแอป IP PRO นะครับ ให้เราทำการเพิ่มกล้องโดยเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่อันที่สามนะครับ add device by network ตรงนี้นะครับ แอปจะทำการค้นหากล้องให้เองนะครับ เมื่อค้นหาเจอแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปกล้องนี้นะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี ของกล้องนะครับ เก้าห้าหนึ่ง ตัวเลขยาวๆเงี้ยครับ เป็นตัวเลขของ ไอ ดี ของกล้องนะครับ โดยสังเกตว่าเมื่อเลือกกล้องแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกหน้าตัวกล้องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด complete ได้เลยครับ โอเค ก็เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวกล้องนะครับ ก็จะมีชื่อ มี password นะครับ มีว่าเราจะตั้งเป็นกี่ channel นะครับ มีเปิดเป็นพาโนรามาหรือว่าเป็น สามร้อยหกสิบ หรือเปล่านะครับ ก็หน้านี้ไม่ต้องเซตอะไรก็ได้ครับ ก็กดไปที่ complete เลย อ่า มันก็จะบอกว่า อ่า ตัวกล้องนะครับ ก็ถูกพบเจอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับ เราก็จะกดว่ามีกล้องอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ ที่เราทำได้ทำการ add นะครับ ให้เรากดเข้าไปดูก็ได้ครับ ปึ๊บ กดไปที่รูปภาพนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ตอนนี้คือเราทำการเชื่อมต่อตัวกล้องนะครับ Wi-Fi ของกล้องกับ Wi-Fi มือถืออยู่นะครับ ให้เราทำการ setting นะครับ ให้ Wi-Fi ของกล้องไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวเราเตอร์นะครับ หรือเครื่องปล่อยสัญญาณของบ้านเราแทนนะครับ Wi-Fi บ้านนั่นเองนะครับ ให้เราเข้าไปที่ อ่า setting นะครับ ไอตัวรูปประแจขวามือบนตรงนี้ครับนะครับ กดเข้าไปครับ อ่า มันก็จะเข้ามาหน้า setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ network config นะครับ บรรทัดที่หกนะครับ นับจากข้างบนนะครับ network config ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านในช่อง เอส เอส ไอ ดี นะครับ ในที่นี้นะครับ ของผมนะครับ Wi-Fi ชื่อบ้านสวน สองจี นะครับ โอเค ตัวกล้อง VR Camera นะครับ จะรองรับเฉพาะอินเทอร์เน็ตเราเตอร์ที่เป็นความเร็ว สองจี สามจี สี่จี นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รับรองรับ ห้าจี นะครับ ก็สามารถเลือก Wi-Fi ได้เลย ในกรณีที่ของใครนะครับ หน้านี้นะครับไม่ขึ้นตัวชื่อ Wi-Fi นะครับ ให้เราทำการพิมพ์ได้เลยนะครับ กดที่ตรงนี้แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยครับว่า Wi-Fi ของเราชื่ออะไรนะครับ หลังจากเลือก Wi-Fi นะครับ หรือพิมพ์ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi เข้าไปนะครับ ให้เราทำการกรอก Password นะครับของ Wi-Fi บ้านเรานะครับในช่อง Password หรือช่องรหัสตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับผมผมจะทำการกดรหัสสักครู่นะครับ โอเค หลังจากเรากดรหัสแล้วนะครับ เราจะเช็ครหัสของเราว่าถูกหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถกดตรงเปิดลูกตานี้ได้เลยครับ นี่นะครับ เพื่อเช็คว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเราพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ตัวกล้องจะไม่ทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi บ้านนะครับ ตรงนี้เราต้องเช็คให้ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเครื่องหมาย complete นะครับ ข้างมุมบนขวามือนะครับ อ่า แล้วกด confirm นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับหรือ back ตรงนี้นะครับ กดอีกทีหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ของกล้องเข้ากับ Wi-Fi ของบ้านแล้วนะครับ Wi-Fi ของมือถือเรานะครับ ที่เคยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi กล้องนะครับ ก็จะหลุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ลองสังเกตดูนะครับ จาก ไอ พี ซี นะครับ ก็จะหลุดออกจาก Wi-Fi กล้องนะครับ แต่โดยทั่วไปมือถือนะครับ ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราเคยบันทึกไว้อยู่แล้วอัตโนมัตินะครับ อของผมเคยบันทึกเป็น Wi-Fi บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ จะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านอัตโนมัติเห็นไหมครับ Wi-Fi บ้านผมบ้านสวน สองจี นะครับ แต่ว่าของถ้าของใครนะครับ ไม่เชื่อมต่ออัตโนมัติ เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ตรง Setting นะครับ Wi-Fi นะครับ เราก็เลือก นะครับ Wi-Fi ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเข้าไปดู รูปภาพในกล้องกันนะครับ โดยใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้ ว่าภาพหน้าตาเป็นไง ส่วนฟังก์ชันการใช้งานครับ ก็คล้ายๆกับตัว VR Cam นะครับ ก็จะมีเครื่องหมาย มีโหมด Playback นะครับ มี มี Auto Cruise นะครับ หรือการหมุนอัตโนมัติ มีตัวลำโพงนะครับ มีรูปแบบนะครับ มุมมองเปลี่ยนได้สี่อันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการบันทึกวิดีโอแบบ manual นะครับ มีไมโครโฟนนะครับ มี capture หรือถ่ายรูปนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อโดย สี่จี นะครับ เราก็ไปปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ ให้มันเป็นข้อมูลมือถือหรือว่าใช้เป็น สี่จี แทนนะครับ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สี่จี แล้วเห็นไหมครับ ข้างบนนะฮะ บนขวามือ แล้วเราก็เข้าไปที่แอป IP Pro เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วกดเข้าไปที่ตรงรูปภาพเหมือนเดิมครับ ทีนี้มันจะถามว่า ต้องการจะใช้เป็น สองจี สามจี สี่จี หรือเปล่านะครับ จะดำเนินการต่อหรือไม่ เราก็โอเคครับ เราจะใช้ สี่จี ในการดูภาพจากกล้องนะครับ นี่มันก็จะหมุนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ภาพก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือภาพจาก สี่จี นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นปกติ ทีนี้เราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถจะดูภาพที่บ้านเรานะครับ จากข้อมูลมือถือ สี่จี เราได้สบายๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ